ถือข้าวไปด้วย โอ้โห อยู่ไหมท่าน อยู่เปล่าอยู่เปล่า อะไรพี่อะไร กราบเนี่ยแทบล่องตีนทุกท่านนะครับวันนี้เรามาอยู่ที่
ว่ามันธรรมชาติ บ่อ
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 ตั้ม <laughs> อะไรนะ
บ่อ
อะไรนะ
ตั้มตะเกียบเตี้ย
อ๋อตั้มตะเคียนเตี้ยใช่ป่ะ วันนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศอยู่ที่บ่อพี่ตั้มตะเคียนเตี้ยนะครับผมวันนี้
เราจะมาติ้งต่างกันต่อครับร้านเบียร์ก็อยู่ใกล้ๆกัน
<laughs> ร้านเบียร์อยู่ไกลๆอีกแล้ว
ด้านหลังเนี่ยด้านหลัง
ร้านหลังเลยเหรอ
มีร้านค้าแล้วแวบๆ
จริงอ่ะไปส่องดูแล้ว
กูเดินผ่านแวบๆแบบร้านค้าบอก
<laughs>
มีได้ในป้ายอะไรเนี่ย ติ้งต่างกันหมด
อ๋อนี่เหรอมีป้ายสั่งของไว้ตรงนี้ด้วย การตลาดดีการตลาดดี นะครับวันนี้บ่อบ่อนี้บ่อพี่ตั้มตะเคียนเตี้ยบ่อนี้ราคาที่สองร้อยบาท นะครับวันนี้เรามากันน้อยหน่อยเพราะว่าเมื่อวานเจ็บหนัก
นี่นี่ดูหลังนี่หลังเหมืออยู่นี่
<laughs> เมื่อวานเจ็บหนักกันเลยก็เลยมาแค่สามคันนะครับประมาณสามอาจจะมีตามมาอีกหนึ่งคันนะเดี๋ยวเรามาลองเชิงก่อนเพราะว่า
ตัวนึงเนี่ย
บ่อนี้เราเพิ่งเคยมาเป็นครั้งแรก
เปิดซิงครับเปิดซิง
เปิดซิงเลยครับครั้งแรกบ่อนี้บรรยากาศดีปลา
เทปเดียว ขึ้นมาขอว่าอยากให้เป็นครั้งสุดท้าย
<laughs> แต่ยัง ซึ่งอะไรนะเดี๋ยวขอมาเป็นครั้งสุดท้าย เออหวังว่าจะเป็นครั้งแรกแล้วจะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายนะจะได้มาอีกกันไหม
แสนหกแสนหก
<laughs> พี่โก้บ่อนี้เขาเปิดตั้งแต่กี่โมงปิดกี่โมงครับ
ยังไม่รู้ครับ
ยังไม่รู้ยังไม่รู้ข้อมูลแน่ชัดใช่ปะ อ่าไม่ทราบแต่คร่าวๆเวลาเปิดแปดโมงเช้าเนาะบ่อนี้
ทีมงานอิฐโรยครับเช้ามาดูหน้าตาแต่ละคนก็รู้แล้วครับ
เออ เมาครับฟังจากเสียงนะครับ ผมผมชื่อนะครับอิดโรยจริงครับทุกวันเลยครับ
เสียงเสียงแตก
บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวเรามาดูทีมงานอิดโรยฟิชชิ่งนะครับว่าวันนี้ จะแห้วแดกอีกเหมือนเดิมไหมครับ
ไม่มันต้องมีสมหวังบ้างดิวะ
<laughs> เรื่องสมหวังเราไม่ค่อยเจอไงพี่ส่วนมากก็ผิดหวังมาตลอด สองอาทิตย์แล้วนะ
คุณสิบสองมาไม่ต้องกลัวหรอกแบบนี้
สิบสองศูนย์ไม่ซ้ำจะไม่ได้ อ่า
สิบสองสิบสองสามแปด ผมรู้สึกว่าจะเจ็บตัวสองอาทิตย์แล้วช่วงนี้
เออ
ออเดอร์การตลาดขาดหายเลย
เออเดินก็จะขาดหายครับผม เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูแต่ละช็อตเด็ดกันแล้วกันเนาะวันนี้ว่า พี่เอกจะขึ้นไหมพี่โกะจะขึ้นไหมพี่วีจะขึ้นไหมวันนี้สามคัน เราจะถ่ายให้ดู นะครับแต่ตอนนี้ผมขอเปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ ไม่อยู่อ่ะ เฮ้ยไปเอาที่ตักมันอีนี่ที่ตักที่ตักมา ปลาอะไรพี่ปลาอะไร สวายเหรอเอาออกได้ป่ะพี่บ่อนี้ ออกได้ใช่ป่ะ ฮะ เฮ้ยยี่สกยี่สก ประเดิมไซส์สวยเลยครับประเดิมไซส์สวยอย่าอย่าพลาดนะ อุ้ย เดี๋ยวกันตักหักอีก อุ้ยรุดอีก เออ พี่ คอมเมนต์ว่าไงบ่อนี้น่าจะโอเคป่ะ
อืมอืมอืม
เออนี่คืออะไร
ตัวแรก
อ๋อเพิ่งจะตัวแรกเหรอ สายใหญ่อยู่สายใหญ่อยู่ ดูมือ ดูมือนิชานะคะประมาณนี้ครับผมตัวใหญ่ใหญ่ ใหญ่เลยบักเอฟเลยอาจารย์ บูตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับ เอาอีกแล้วกลับมากินเหมือนเดิมแล้ว ได้มาแล้วครับนะ ทีมงานพวกเรา เดี๋ยวมาดูต่อกันแล้วกันนะเมื่อกี้ถ่ายไม่ทัน หยิบกล้องไม่ทันนะครับเมื่อกี้เดี๋ยวเรามาดูต่อว่าใครจะขึ้นบ้างนะครับผม คงหวังว่าจะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายก็แล้วกันเนาะพี่เอกเขาบอกว่าอย่างนี้อยากมาอีกอยู่ บรรยากาศเราบอกก็ประมาณนี้นะครับไม่ได้ถ่ายให้ดูก็แล้วกันเนาะขี้เกียจเดินวันนี้เมาค้างอยู่
ต้องหายแท็กซี่รถของเลยเหรอ ไม่มีขายหรอ
สวยเลยบรรยากาศแถวนี้ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูกันอีกรอบนึงนะครับว่าใครจะขึ้นเป็นไม้ต่อไป อาจารย์โกทำอะไรอาจารย์โก
ผูกเบ็ดครับผม
ผูกเบ็ดอ่ามีสอนมีสอนเทคนิคผูกเบ็ดไหมเนี่ยจะได้ถ่ายไว้
ไม่มีครับผม
ไม่มีเหรอ แล้วแต่ฉัน
ครับผม
ได้ครับ ด่วนๆได้สไตล์บ้าน
ดูดวดได้สไตล์บ้านๆพี่พี่บีบอกไว้นะครับ อืมถ้ามันกินดีแล้วจะขายสุเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู เดี๋ยวค่อยมาดูช็อตต่อไปนะครับผม <laughs> ถือข้าวไปด้วย โอ้โห <laughs> อยู่ไหมท่าน อยู่เปล่าอยู่เปล่า อะไรพี่อะไร สวายอวอร์ด ไอ้แซงไอ้แซงเอาหน้าตังมา เอาให้อยู่พี่เอาให้อยู่ โอ้ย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  เอาขึ้นได้ไหมพี่ เขาให้กลับไหมตัวเนี้ย อุ้ยแจ่มเลย จริงอ่ะ
เฮ้ยปลาจีนปลาจีน
เบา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  จังหวะนี้ครับพี่บีเอาอีกแล้วครับ ปลาอะไรพี่เขาเรียก ปลาจีน
เห็นไหม
ปลาจีนอะไร
เห็นไหม
ปลาจีนบุรีใช่ไหม โอ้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 
เห็นไหมเห็นไหม
ปลาจีนบุรีครับ
เดี๋ยวตาม
โอ้โหเกี่ยวตาด้วยนับไหมเนี่ย
เดี๋ยวตามมา
อืมทำไมไม่เกี่ยวยายวะ จานแซงว่าไงโอ้โหไก่ไก่ยังคาปากกันเลยครับวันนี้ สวยๆไหม เอาไปบังหน้าของเห็นยังเหรอเอาไหม มาถือรอๆ หลุดสามละสามขวด ถือดีๆว่างไกลก่อนก็ได้อีกคนนะ รอหน่อย อีกตัวนะครับหลุดเสียสามขวดนะครับ
ไปแล้วหนึ่งตัวหนึ่งตัว
ไปแล้วตัวที่สองมาแล้ว
นอนก็เลย
ดูบรรยากาศนะครับ บ่อก็กว้างพอสมควรอยู่ครับจุได้หลายคันอยู่ แต่จะเป็นเขาเรียกอะไรมันกว้างหรือมันสั้นวะ
เฮ้ย
ยาวแต่
ยาวแต่สั้น
ยาวแต่สั้นเนาะ บ่อมันยาวอยู่แต่มันสั้นเหวี่ยงได้ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ นะครับคันละสองร้อยบาท
โยนไม่ได้ไกลๆดิ
มาดูวันนี้นะครับพวกผมมากันทั้งหมดสามมาเพิ่มอีกนะครับวันนี้จะได้กลับ กันเยอะหรือเปล่าเนาะ วันนี้พี่บีบอกว่าใส่เสื้อหมานมาแล้ววันนี้น่าจะได้อยู่ เดี๋ยวเราให้ดูต่อนะครับว่าใครจะขึ้นเป็นไม้ต่อไปเนาะ
เดอหมาไอ้เดอหมา
อาจารย์โกะเมื่อกี้ทิ้งไก่เลยเหรอทิ้งเปล่า
ทิ้งไก่เลยวิทย์ป่า
เอาละเดี๋ยวเราดูช็อตต่อไปกันแล้วกันครับ อ่ะไป เทพไม่เทพก็ดูสวิงมือเดียวอ่ะ
อยู่แล้วมั้งพ่อเห็นหย่อนอะ
อยู่ไหม
อยู่แล้วเวกสับเลยเออ
เอ้ยยังสิไหม
อยู่ป่ะพี่
อยู่อยู่
อยู่ในบ่อ ตัวเล็กกับพี่ เล็กก็เอาอะตอนเนี้ย อะไรพี่
อะไร
เล็กแกะ น่ารักตะมุตะมิเหลือเกิน <laughs> เอาปล่อยเสียสามขวด
โอ้ยอย่าวางถนน
<laughs> ไป ไปจ้าลูกไป เอาเอาเอาหัวซักกันเลยมัน เจ้านี่เป็นคนใจบุญเนาะ สามขวดเด้อ ยัง ไม่ขยับเลยนะครับเพิ่งได้แค่สองแต้มนะครับดูจะ
ขยับอยู่คนละ
อ่า ยังไม่มีวี่แววว่าจะขึ้นอีกนะครับแต่ฝั่งอื่นเขาขึ้นไปแล้วนะครับปลาดุกไซโบเลยนะครับ ทีมงานเรา สังคมก้มหน้ากันแล้วครับนะตอนนี้
ครับผม
เป็นไงอาจารย์วันนี้น่าจะได้เปล่า รอดูต่อไป
รอดูต่อไปครับ
อ๋อ
ลองเหยื่อครับลองเหยื่อ
ลองเหยื่ออะไรตอนนี้สูตรอะไรเนี่ยสูตรเดิมเปล่า เดี๋ยวเราถ่ายช็อตเด็ดให้ดูแล้วกันนะครับวันนี้มาอัปเดตเฉยๆนะว่ายังไม่มี ยังไม่ได้กันเลยนะ ไม่ขึ้นเลย
ปลาผมก็ได้นะครับผมได้ปลาทั้งวันนะครับ
ฮะ
ได้ปลาทั้งวันนะครับ
ปลาอะไรอะ
ไปลงน้ำไง
ปลาเบ็ดลงน้ำเหรอ
ปลาทั้งวันครับ
เดี๋ยวเราอัปเดตต่อไปนะครับ
ไหลออนบล็อก โอ้ยไม่ใช่ไหวน้อยอยู่อ่ะตอง เอาของเรามาด้วยเหรอ
หลังจากที่หลับไปตื่นหนึ่งแล้วก็มา ปะตอง
เอาเปล่าเนาะก่อนเอาของเรา
เอาเอาเอาเย็นให้ของหน้าก่อน
เดี๋ยวนั้นนะเนาะ
หลังจากที่หลับไปแล้วนะครับตื่นหนึ่งก็ได้มานะครับตัวที่สาม ของใครเนี่ยคันของใครพี่เอกอ๋อวันนี้
ปลาตองเดี๋ยวนะแป๊บนึง มันอยู่ตรงไหน
แจ่มเลยครับ
ไม่เป็นบ่อนั้นครับปลาตอง
จากพี่บีนะครับวัดตัวนี้
ตอน
ตัวใหญ่ก็อยู่บ่อนู่นอยู่บ่อปันเสด็จ
อืม
ปันเสด็จตัวนี้กระต้อยดง
ปัดเลย
ณเวลาตอนนี้สิบโมงสี่สิบสี่ครับผมตัวที่สามขึ้น ดูกันต่อยาวๆเนาะต้องชี้เนาะ ใช่ไหมครับ <laughs> อีกแล้ว อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
ไปเลยหน่อยไปเลย ไปเลย
ใส่ใหญ่เลยตัวที่สี่
เอาตัวเล็ก ตัวเล็กจับเบ็ดเลย
ที่แท่งอ่ะ
จับเบ็ดไว้เออได้หล่อหน่อยอืมลุงเอาหมวกมา
ยิ้มหน่อยครับ ยิ้มหน่อย นี่ <laughs> ตีหัวซะแล้ว ตีหัวนะซะแล้ว
โคตรหล่อเลยอย่างเงี้ยโคตรหล่อเลย มึงเอาไปลง ยูทูบ ไปเลยไอ้ตัว ไอ้ช็อตเมื่อกี้
ตีหัวผมซะงั้นแหละ อ่าครับจังหวะนี้จะเที่ยงแล้วนะครับขึ้นตัวที่สี่เอง มาอีกแล้ว อย่าบอกไอ้ปลาตัวที่ลอยนะ
ปลาตกใจเปล่าพี่เอก
ไปแล้ว
เดี๋ยวเลยปลามันตกใจกำลังกินเหยื่อไง
ไปไหมได้ไหมได้ไหม
พันเบ็ดไอ้ป๊อปแม่งอย่างอย่างไอ้พันพันใส่ม่วง
ยี่สกยี่สกยี่สก ตัวที่ห้า ดูหน้า
โอ้ป๊อปมึงไม่ซื้อ
<laughs> ได้แล้วครับ
เอาหนูจับพัน
ตัวที่ห้าครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา เที่ยงสิบแปดนาทีครับ
ใจว่าตีปุ๊บมันแดกปั๊บเลยตีคมมาเลย
ก็ได้มาหนึ่งตัวนะครับคันของพี่ป๊อป ไซส์สวยครับไซส์สวยเดี๋ยวมาดูต่อนะครับว่าใครจะขึ้นเป็นไม้ต่อไป เอากับเขาบ้าง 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 <laughs> ปลาทิปเปิล ปลาทิปเปิลเอ็ก เอ้ยปลาทิปเปิล
โอ้ยที่แต่ละตัว
ไอ้ที่แทงอยู่ไหนอ่ะ
ไอ้หนูเอ้ย
ง้างเลยเบ็ดไป
กูงอมั้งเนี่ย
งอเลยบีบเข้า
เอาไปเอาคีย์บิดหน่อย
ไปอีกตัวแล้วครับอัปเดตอัปเดตอีกตัว
อัปเดตดีกว่าวะ
ฮะ
อย่าไปปล่อยเลยอัปเดตเถอะ
อัปเดตเลยเราอัปเดตดีกว่าเอาใส่ เราไม่ปล่อยหรอก อัปเดตครับมาแต้มที่หกของวันนี้ เป็นเวลา บ่ายโมงตรงนะครับวันนี้เพิ่งได้หกตัว มาเรื่อยๆครับ ผมว่าน่าจะใช่อะพี่
จริงมากิน เอาวิ่งนะวิ่งนะ
มาแล้วสูตรสิบสองครับสูตรสิบสองสูตรสิบสองมาแล้วสูตรไม่ซ้ำจำไม่ได้ครับ เป็นไงอาจารย์คิดว่าปลาอะไรอาจารย์ อาจารย์ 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 คุยกับกูบ้างกัน ไม่รู้ครับผม มานี่มานี่เดี๋ยวไปกวนเขาเดี๋ยวไปกวนเขา ยกยก เอายกเอายกยกยก
โอ้โหปลาตัวนี้
อัปเดตครับตัวที่เจ็ดครับผม บ่อนี่โอ้โหโว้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  ไว้ไว้ โว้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  <laughs> ขันหักเลย ขันหักเลยโอ้โห ไอ้บึกไอ้บึกไอ้บึก เฮ้ยไม่ใช่ปลาจีนปลาจีน ปลาจีนปลาจีนอู้สายใหญ่เลย
สองอย่างโค้ดหน่อยนะ
สิบสองอย่างครับ โอ้ปลาจีนใหญ่เก๊กรอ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 สามสองหนึ่งแค่เก๊กรอเก๊กรอเออพอแล้ว
อ๋อแต่ไปเยอะหรือเปล่า
โอ้ยหนูหนูหนูระวังเบ็ดระวังเบ็ดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปใกล้ โอ้หล่อเลยว่ะตัวเดียว พี่มาน้อยแต่หนักนะ หนักนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ระวังระวัง
เหยียบเด้เอาข้าวก่อนไปเด้
โว้โว้ขอรอรอขอรอรอ
เอาเอาคนมาใส่กระชังใหญ่ก่อนนะ ผ้ามาครับใส่กระชังใหญ่เอา
หนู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 ถอยก่อน
แล้วก็ตายกันไม่รู้ไปไหน เอ้าหมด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 แล้ว
หมดแล้ว <laughs> เมา
ไม่ใช่ปล่อยปล่อยปล่อย
เออ
เอาไม่โชว์ดิ
เฮ้ยหลุดอย่าหลุดนะอย่าหลุด โอ้ยไซส์ใหญ่เลยไซส์ใหญ่เลยไซส์ใหญ่เลย
ผมว่าจะด่ามึงเศร้า
คันหักเลยวะ ดูดูดูคันหักเลยครับตัวใหญ่มาก
คันใครหัก
นี่ไงคันนี้ไง
คันตักไงหัก คุ้มครับวันนี้คุ้มแล้วตัวใหญ่
กูเบื่อว่าแม่งหันมองใครบอกเมื่อกี้
มองพี่
กูไม่ได้มองนะนานกินทิ้งไม่มองใครแล้ว
วิ่งเกือบล่วงน้ำไอ้เหี้ย
เรียกไม่หันเลยอ่ะ เรียกไม่หันเลยอ่ะ
ไม่เดี๋ยววิ่งไปวิทย์เองไงเดี๋ยวจะเคืองอีกไง
เออ อัปเดตครับวันนี้ตัวที่เจ็ดนะครับบ่อตั้มตะเคียนเตี้ยนะครับผมเอาเรื่องอยู่นะ เมื่อกี้น่าจะเป็นปลาจีนใช่ไหมพี่ อ่าปลาจีนบุรีเปล่า
ไซส์ประมาณสามโล
ไม่ไม่ตกมุกให้ผมเลยอ่ะ
ไม่ตกแล้วตอนนี้ไซส์ประมาณสามโล
สามโลใช่ป่ะโอ้ไซส์ใหญ่เลยนะเมื่อกี้เนี่ยอ๋ออัปเดตกันแล้วนะครับตัวที่เจ็ดขึ้นแล้ว เป็นเวลา อุ้ยห่างกันกับตัวเมื่อกี้ประมาณยี่สิบนาทีนะครับตอนนี้บ่าย
เดี๋ยวพี่จอดให้หามันแรงนะวันนี้
<laughs> ลาบ ว่างไม่ว่างครับ เอา
ปลาไม่เข้า
เออว่างไม่ว่างดูว่างไม่ว่างครับ
ยันยันล้างไม่พอ
ว่างไม่ว่างครับ ไม่มีอะไรทำกันเลยครับจังหวะนี้
แล้วก็แบกเบ็ดผม
วิชานี้ข้าให้เจ้าสวายเอาวอ
เจ็บไหมเจ็บไหม
ลูกศิษย์เจ็บไหม
เจ็บเจ็บไหม
ลูกศิษย์ก็ไม้ก็หัวแล้ว
เฮ้ยปลาตัวนี้อ่ะ
อัปเดตครับตัวที่เท่าไหร่วะตัวที่แปด ตัวที่แปด ของวันนี้
หอยน้อย
สบายหน่อย
เฮ้ยตัวนี้เขาบอกว่าอาจจะแกงได้
อันนี้ไม่นับนะครับเขาบอกว่าสวายเล็กเขาจะให้ปล่อยกลับบ่อนะครับถ้าเป็นตัวใหญ่ถึงจะเอากลับได้นะครับ สรุปก็คืออัปเดตตัวที่แปดเราฟาวนะครับผมไม่ได้นะครับ เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ของผมยี่สิบหก
เอากลับไปก่อนยังไม่ได้ถ่ายเลย มัวแต่นั่งเมาอยู่ <laughs> อ้าวหางที่เก้าครับหางที่เก้า ปลาอะไรพี่ โอ้ ปรบมือ ไอเด็กแว้นอีกแล้วครับเด็กแว้นเด็กแว้นอีกนะครับ ไซส์นี้เก็บได้ไหม
เก็บได้มั้งตัวไม่เล็กนี่
เออก็ไม่เล็กนะก็ใหญ่อยู่นะ รู้สึกว่าวันนี้เราน่าจะได้ จะคงไม่เจ็บตัวนะครับวันนี้
ด่าพ่อผมเฉยเลย
<laughs> อ๋อใส่กระชังเลย ได้อยู่
เอาตัวใหญ่มาแรกนี่ครับ
<laughs> ไซส์สวยนะครับไซส์สวยตัวที่แปดนับแปดหางครับถือว่าโอเคแล้วฮะ เราได้ที่เก้าหางแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ
กระดกเลยเฮีย
อันเดียวเลย
ฟันกูเปล่า
อุ้มตรงนี้ดิโคตรหนัก
หลุดสามลังเอ้ยหลุดสามขวดนะครับ
ไม่น่าหากระปลาอยู่หรอกไอ้เหี้ย
อยู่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 
อยู่ไหมอยู่ไหม
ว่าขั้นหักเราเนี่ย
อยู่เปล่าอยู่ไหม
โอ้โห
เหี้ยคันหักเฉยเลย เมื่อวานก็คันหักอีกคันหนึ่งแล้วนะ เก็บปลายไว้แล้ว
ปอเลยอ่ะยินคำว่าปออยู่บอดเลยอ่ะ อยู่ป่า
ไม่อยู่แล้วอย่างเงี้ย
อยู่อยู่อยู่ไอ้ว่าไปอยู่อยู่นี่
ใส่ใส่พนันพนันเบียร์ลังหนึ่ง อัปเดตนะครับตอนนี้กาไฟหักไปแล้วหนึ่งคันนะครับของพี่เอกสันติภาพ ของพี่เอกสันติภาพ เมื่อวานเรายังจำกันได้ดีนะครับ เมื่อวานแกก็หันคันหักไปอีกหนึ่งคันแล้วนะครับวันนี้มา
ไม่ดึงแรงด้วยเมื่อกี้เนี่ย
เนี่ยมันไกลหน่อย
ดังพ่อนี่ถอดใจเลยผม
มันถอดครึ่งว่ะพี่
ไม่ดึงเลย
ป่ามันอยู่นี่มันรู้อยู่ข้างอยู่ข้างบ่ออย่างนี้เดียว
ต่อได้
อัปเดตครับ ตากล้อง อุ้ยเฮ้ยไม่ใช่ ไม่น้อยเลย อัปเดตครับเป็นเวลา ห้าโมง สิบนาที
ไรเนี่ยเพลงนี้เนี่ย
ห้าโมง สิบนาทีครับ ยังยังหกโมงหกโมง ไม้ที่สิบไม้ที่สิบ เขาเป็นหกโมงพี่บงนี้เอ้ยบอลนี้เขาเป็นหกโมง
หัวจะมามันกัด
อัปเดต
ไหนมาเนี่ยตัก
อัปเดตครับ
เนี่ยตักมาแม่
อัปเดตครับอัปเดตครับ ปลาอะไรอ่ะ
พูดเลย
อัปเดตอัปเดต วันนี้นะครับบ่อตาตั้มตะเคียนเตี้ยนะครับผมวันนี้ จบที่ แปดถึงเก้าไม้นะครับ จบคลิปตรงนี้แล้วเนาะ เผอิญว่า พวกเรากลับกันก่อนเวลานะครับ ปกติบ่อปิดหกโมงนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา เวลาเออ หกไอห้าโมงครึ่งนะครับ จบที่แปดถึงเก้าไม้นะครับผมถ่ายไปดูเดี๋ยวถ่ายให้ดูตอนถึงบ้านก็แล้วกันนะครับ ว่าปลาได้กี่ตัวเท่าไหร่ยังไงนะครับ รู้สึกว่าวันนี้จะเจ็บตัวพอสมควรนะครับผมทั้งอาทิตย์เลยวันนี้ทั้งเสาร์ทั้งเมื่อวานด้วยนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ ตรงนี้ เราเก็บของกลับบ้านกันแล้วนะครับ ลองได้ครับผมบ่อตั้มตะเคียนเตี้ยนะครับ ลาตรงนี้แหละครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆ